โอเค ต่อจาก part ที่แล้วนะครับผมถือว่าเป็น day ต่อไปเลยนะจินบูอีกแล้วครับ มาต้องหาทางสู้หน่อย โดนจินบูเล่นอย่างเดียวไม่ได้ ไม่ลอยใช่ไหมพี่ อ๋อโดนอีกเหรอโอเคเรียบร้อยเลยโดน4เลยนะเมื่อกี้ไม่ได้แดดด้วยนะเมื่อกี้ว่าไม่โดนแล้วนะตายเลยปะเนี่ยครึ่งหลอดละถ้าเขาโดนผมตายแล้วนะจริง อ๋อเสีย skill ฟรีไปแล้ว โอเคโดม โอ้โห เอาว่ะเขาไม่เข้ามั่วด้วยว่ะชอบเลยแบบนี้ แต่เขาไม่บล็อกละ บอทยังมีอยู่ไหมมีบอทโอเค เอ้าโอ้โหแดดไวไปนึกว่าพอดีนะ นึกว่าพอดีตอนเงามานะโอเคไปต่อ และแน่นอนจินบูครับโอ้ my god เราจะเจอจินบูจริงๆใช่ไหมเนี่ย กูขอร้อง โอ้กูไม่สนแล้วกูใส่ อย่างเดียวแล้วกูถอดสมองแล้วกูถอดสมองใส่แล้ว เบื่อแล้วคือเบื่อมากๆเลยเจอแต่จินบูเนี่ยโคตรเบื่อเลย มาเลยมาใส่กันเต็มข้อเลย คือเบื่อจริงนะเจอจินบูอ่ะ โหโดดไวไป ไม่ถึงระยะเอกมาไว้ในหมดพอดี เฮ้อ ธรรมดาไปแล้วโดมไปแล้วอีกกี่วิอะไรอีกวะเนี่ย เอาให้ตายไปเลยจ้าจะไปเล่นคู่ใหม่แล้วจ้าเบื่อจินบูแล้วจ้า ข้อสรุปเจอจินบูเหมือนเดิมอ๋อกูก็จะโคตรเบื่อเลย ไปต่อ อ๋อจินบูอีกแล้ว อ๋อ สามคู่สามจินบูอ๋อ เฮ้ยแล้วเราควรหยุดกด อ่ะคลิปนี้เอา5คู่พอถ้าจะจินบูอีกคู่นึงคือหยุดเลยพอเลยเลิกเลย อ๋อ โอ้หลุดกดดันอีกแล้วทิกเกอร์โอ้ทิกเกอร์ที่พึ่งพาไม่ได้เลยจริงๆนะ โดมมา ไปต่อ และแน่นอนครับคู่ที่4ของเราจินบูครับ ถามจริงๆเถอะอันนี้คือถามจริงๆเลยนะ คือจินบูทุกที่เลยใช่ปะ กูไม่สนจะเคาน์เตอร์ได้ฆ่ากูเลยไม่อยากเล่นละ ฆ่ากูเลยไม่อยากเล่นละ จะโดมเลยเพื่อน โอ้ยังโดนเต็มข้อโอ้โหแรงด้วย ช่างมันไอ้นี่พุ่งใส่ได้ เมื่อกี้ไม่มี skill อะไรต่อปลดออกมาจากบล็อกก็ไม่ดีปลดเขาปลดผนึกไปแล้วด้วย เจอกันอีกที15 20ตีไป20แล้วกัน ไม่มี skill อะไรจ่ายเราอะเข้าไปทื่อๆชึบแล้วก็บล็อกใส่หน้ากันอีกรอบ แล้วนั่นบล็อก5วิไงถ้ามันแทงเราก็ลอยเลย ไปละหมด skill จ่ายแล้วอะ โดมันซาวารุโดยังไม่ซาวารุโดซาวารุโดโอเค ซาวารุโดไปละ <laughs> เขายังมีบล็อกอยู่ดิ สองมาเลยครับ ไม่เสี่ยงอะไรทั้งนั้นอะไม่เอาละกลัว โอเคไปต่อครับผม คู่ที่5จินบูอีกไหมได้ปิดคลิปจริง เอาหนูยังไม่ตายครับ และแน่นอนครับคู่ที่5ของเราจินบูครับ อ๋อ หัวฉัน อ๋อ เมื่อกี้เกมที่2เราโยนถูกต้องไหม เกมนี้เล่นหน่อย โอ้ยยังโดนโดมอ๋อโดมท่าสวยด้วย โอ้ยังได้อยู่นะ ไม่นับเวลาไปด้วย ใส่เต็มข้อไป จังหวะโดมใหม่เขาจะมาจังหวะเขาได้ปลดมาหนึ่งเลย โอ้บอกไม่ทันนะ เขาปลดมาหนึ่งมาแล้วนะเมื่อกี้ไป GG ครับผมไปปิดคลิปนะเจอแต่จินบูนะครับผมไม่ค่อยชอบด้วย สวัสดีครับ